ไผ่เพ็กพี่น้อง เป็นลำเล็กๆจ้ะน่าจะประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเซนหนึ่งอะสองเซนเรื่องวันนี้ นะ มันก็เหมือนกับหญ้าเพ็กที่เราเห็นนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ กินได้นะครับไผ่นี้นอนอกินได้ ใช้ประโยชน์ ถ้าเป็นหญ้ามันก็ไม่ดีอะนะไม่ไม่ไม่มีประโยชน์เลย แต่ถ้าเอามาประดับเนี่ย ผมว่าตามมุม มุมบ้านหรือใส่กระถางนะครับเหมาะเลยนะ ผมก็จะเอาเนี่ยที่เขาทิ้งขุดทิ้งเนี่ย ไปใส่กระถางนะครับ เนี่ยก็จะไปแบ่งให้ผอ.ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวจะลองไปปลูกดูนะไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า นะครับนี่ครับ
ทำบุญสุนทานด้วยกันเพื่อเด็กน้อยต่ออนาคตที่สดใส
อ่า โชคดีอะไรอย่างนี้ นะครับ นี่คือที่ภูผาเทิบนะครับไผ่ที่ภูผาเทิบ ก็จะขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับก็จะทำพิธีการขอเพราะว่าเราเอาของเข้าไป นะครับ ก็จะเรียกร้องขอไปนะครับเหมือนทำพิธีกรรมของ ของเราทั่วไปนะครับ โอ้กอใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะไผ่เพ็กไผ่จวดเนี่ย อันเดียวกันหรือเปล่าถ้าผิดก็พี่น้องก็ อ่าคอมเมนต์บอกด้วยนะกันนะ ดูนะครับเนี่ยทางนู้นเลยนะ เหมือนมันใหญ่คือมันเราก็ไม่มีการตัดเหมือนแถวบ้านเรานะ มันก็เลย เป็นกอนะ อันนี้นะเขาน่าจะเปิดเส้นทางนี้ให้คนไปถ่ายรูปตรงนี้ นะครับ นะเขาก็เลยตัดกอไผ่ที่มันขวางอยู่ออก นะครับภูผาเทิบเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นมีชื่อเสียงนะเป็นภูหินครับ นี่ครับ ให้ดูไผ่เพ็กนะ ไผ่เพ็ก ไผ่จวด ผมไม่นึกว่ามันจะเป็นกอได้ขนาดนี้นะครับ อืม อีกจุดหนึ่งครับไผ่จวดหรือไผ่เพ็ก ผมไม่รู้ว่าเดียวกันไหมนะแค่ รู้สึกว่าเคยได้ยิน ใน YouTube นะครับเขาบอกว่าอันเดียวกันนะผมก็พูดไป อย่าไปเชื่อมากนะครับ นี่ไผ่ครับ ไผ่เพ็กหรือไผ่จวด ในจุดหนึ่งที่เป็นลานหินนะ อย่างนี้นะครับ จะอยู่เป็นจุดๆไปนะครับ ไผ่จวด เยอะครับไผ่จวดที่ ที่ภูผาเทิบนี่ ไผ่เพ็กนะครับ ไม่รู้ใครจะเรียกอะไรนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ ที่รวมน้ำใจเรานักปั่น อุดรธานีเขตสามเรานั้น มุ่งมั่นปั่นใจ